เสี่ยหุยเร่ง ปรับเจ้าแหลมรับหมัดฟิลิปปินส์รอล่าแชมป์โลกคืน เสี่ยหุยชี้เจ้าแหลมศรีสะเกษอุ่นหมัดกับนักชกฟิลิปปินส์ สาม ตุลาคมนี้ที่เวิร์กพอยต์เป็นไฟต์สำคัญที่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมต่อเนื่อง เพื่อขึ้นทวงแชมป์โลก ดับเบิลยู บี ซี คืน โดยรอพบกับผู้ชนะระหว่างเอสตราดาที่จะป้องกันแชมป์โลกกับคาร์ลอส โคราสในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้ที่ประเทศเม็กซิโก ยันได้ชิงแน่ เพราะเป็นคำสั่งของ ดับเบิลยู บี ซี เสี่ยหุย นายสุรชาติพิสิทธิ์วุฒินันท์ประธานนครหลวงโปรโมชั่นเปิดเผยว่าศึกมวย ดับเบิลยู พี Boxing ที่จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สาม ตุลาคมนี้ ยิงสดทางช่อง ยี่สิบสาม Workpoint ผ่านทางช่องออนไลน์ที่ Facebook Workpoint Entertainment และ Facebook ดับเบิลยู พี Boxing หรือ YouTube Workpoint Official ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป คู่เอกเป็นไฟอุ่นเครื่อง เตรียมพร้อมของเจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่น อดีตแชมป์โลกสองสมัยกับโจมา ฟาจาโด นักชกชาวฟิลิปปินส์ในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบ ปอนด์ และคู่รองเป็นศึกป้องกันแชมป์สภามวยแห่งเอเชีย รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ ระหว่างอภิเชษฐ์เพชรมณี รองแชมป์โลกอันดับที่ ยี่สิบแปด ของ ดับเบิลยู บี ซี พบกับมูเซก อาโดยัน ผู้ท้าชิงจากรัสเซีย ดีกรีแชมป์ ไอ บี เอ รุ่นไลท์เวท เสี่ยหุยกล่าวต่อว่าสำหรับไฟอุ่นเครื่องครั้งนี้ของเจ้าแหลมศรีสะเกษอดีตแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี สอง สมัย ปัจจุบันรั้งรองแชมป์โลกอันดับที่หนึ่งรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี เป็นไฟที่สอง หลังจากที่พลาดท่าเสียแชมป์ให้กับฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาในไฟรีแมตช์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่สังเวียนเดอะฟอรัมเมืองอิงเกิลวูด รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา ซึ่งการอุ่นเครื่องไฟแรกของเจ้าแหลมเอาชนะคะแนนอำนาจรื่นเริง อดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ มาได้อย่างแบบสนุกสูสี ต้องขอชื่นชมอำนาจที่เตรียมตัวมาดีมากๆ และสู้กับเจ้าแหลมศรีสะเกษได้อย่างสนุก ได้ลุ้นจนยกสุดท้าย ถือเป็นกำไรให้กับแฟนมวยทั้งประเทศ และแฟนมวยทั่วโลกอย่างมาก นอกจากนี้เจ้าแหลมก็ได้ประโยชน์อย่างมากกับการเจอกับอำนาจในไฟที่ผ่านมา เพื่อนำข้อบกพร่องต่างๆมาปรับปรุง เพราะการร้างเวทีไปกว่าหนึ่งปีของเจ้าแหลม ถือว่ามีผลต่อฟอร์มการชกพอสมควร โดยเฉพาะช่วงต้นๆยกที่ดูจะสนิมเกาะ แน่นอนว่าหากจะไปชิงแชมป์โลก เจ้าแหลมศรีสะเกษต้องดีกว่านี้ ผมจึงได้วางโปรแกรมให้เจ้าแหลมลงอุ่นเครื่องในครั้งนี้ เพื่อให้เคลื่อนไหวร่างกายอย่างต่อเนื่อง ก่อนจะออกไปชกไฟใหญ่ ล่าเข็มขัดแชมป์โลกสมัยที่สามที่สหรัฐอเมริกาสำหรับปัจจุบันเจ้าแหลมศรีสะเกษมีสถิติการชกชนะ สี่สิบแปด ไฟ เป็นการชนะน็อก สี่สิบเอ็ด ไฟ แพ้ ห้า ไฟ และเสมอ หนึ่ง ไฟ ซึ่งในงานประชุมสามัญประจำปีของ ดับเบิลยู บี ซี ล่าสุดเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ไดับเบิลยู บี ซี ได้มีการสั่งให้เจ้าแหลมศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นได้เป็นผู้ท้าชิงไฟบังคับรอพบกับผู้ชนะระหว่างฮวนฟรานซิสโกเอสตราดาเจ้าของแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี ซี คนปัจจุบันที่จะป้องกันแชมป์โลกกับคาร์ลอส เคลาสที่ประเทศเม็กซิโกในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนี้แน่นอนและเป้าหมายของเจ้าแหลมศรีสะเกษนั้นณตอนนี้คือการกระชากเข็มขัดแชมป์โลกกลับมาครองอีกครั้งดังนั้นการเตรียมตัวความพร้อมก่อนถึงไฟชิงแชมป์โลกถือเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งสำหรับการอุ่นเครื่องครั้งนี้ของเจ้าแหลมศรีสะเกษก็สำคัญมากจะพลาดไม่ได้นั่นเอง